ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
นะครับเจ้าอาวาสวัดนพวงศารามนะครับ ซึ่งได้ข่าวตอนนี้ท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับฝ่ายธรรมยุทธ์ นะครับก่อนอื่นเนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเรานะครับ ผมจะกราบนิมนต์ท่านเนี่ยมาสวดมนต์นำสวดมนต์เราแล้วก็ ให้ให้ศีลให้พรนะครับแล้วก็ให้แนวทางในการปฏิบัติของพวกเราครับกราบนิมนต์ครับ
ทุกท่านในวันนี้ ที่ ทุกท่านได้เสียสละเวลา มาเพื่อ พูดคุย ปรึกษาหารือ ในกิจกรรม ของเราในวันนี้ ซึ่ง อาตมาภาพเอง แนะนำตัวก่อน อาตมาก็ชื่อ พระครูนันท ธรรมวุฒิ รองเจ้าคณะจังหวัด ปัตตานียะลานราธิวาสฝ่ายธรรมยุทธ์และเจ้าอาวาสวัดนพวงศาราม ก็ดูแลคุมพื้นที่สามจังหวัด นะปัตตานียะลานราธิวาสดูแลสามจังหวัด ก็เป็นภาระที่หนักเอาการอยู่เหมือนกันต้องเดินทาง ไปหลากหลายหลายพื้นที่หลายอำเภอ ต้องคุมดูแลพื้นที่ทั้งหมดเหมือนกับพวกญาติโยมนั่นแหละเหมือนกัน ก็เป็น กิจกรรมของคณะสงฆ์เมื่อทางข้างบนเขาได้ มีความเมตตา เขาได้ให้ภารกิจมาเราก็ปฏิบัติ ตามกิจของคณะสงฆ์ ทีนี้ก็ วันนี้ที่ท่านทั้งหลายมาเนี่ย ก็ดีใจนะดีใจที่เรา เห็นถึงความสำคัญในทางพุทธศาสนาถึงความสำคัญในสถาบันศาสนา ที่จริงแล้วเนี่ย ส่วนนี้เราได้พบปะพูดคุยกันน้อยมาก หรือว่าไม่ได้พบปะพูดคุยกัน เลยก็ว่าได้ มีแต่กิจโทรมาคุย บางทีโทรมาก็ไม่ได้รับสายบ้างไม่อยู่บ้างติดภารกิจอยู่บ้าง วันก่อนโทรมาสามสี่ครั้งก็ไม่ได้รับอยู่ที่สงขลา ก็กลับมาตอนค่ำถึงวัดก็ค่ำ บางบางวันก็ไปนราธิวาสบางวันก็ไปยะลา ก็ไม่ได้อยู่วัด สักเท่าไหร่วันนี้ก็เห็นว่าว่าง ก็เลยนัดมากันประชุมปรึกษาหารือพูดคุยกันในวันนี้ ซึ่ง ที่จริงแล้วเนี่ยเราก็ทราบนะเราก็รู้กัน ก็มีข่าวแพร่หลายอยู่แล้วว่า เรื่องของวัด ของโรงเรียน และของพี่น้องไทยพุทธเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรในสำหรับพื้นที่ วัดนพวงศาราม แห่งนี้และโรงเรียนอนุบาลปัตตานี ซึ่งหลายคนก็ทราบกันอยู่ นะทราบดี ตั้งแต่มีเหตุการณ์ปรากฏการณ์ขึ้นมา ตั้งแต่ปีหกสิบ หกหนึ่งมาถึงวันนี้หกห้า ก็ที่อยากจะฝากท่านทั้งหลายว่าที่ช่วยกันคิด ช่วยกันปรึกษาช่วยกันหารือช่วยกันหาข้อเสนอแนะ เรื่องเกี่ยวกับ โรงเรียน อนุบาลปัตตานีหรือว่า วัดนพวงศารามของเราเนี่ย ส่วนประเด็นนอกเหนือจากนั้นก็อยู่ที่ท่านทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายที่จะพูดคุย มีกิจกรรมเสนอแนะมีข้อเสนอแนะอะไรก็ว่ามานะแต่ว่าในโอกาสนี้เนี่ย อาตมาจะ นำเรื่องของ ที่มันเป็นประเด็นร้อนประเด็น สดๆใหม่ๆก่อน มาพูดคุยให้ท่านทั้งหลายให้พวกเราได้ ได้รับทราบได้รับรู้แต่ว่าบางคนก็รับรู้แล้วแหละฟังรู้แล้วอ่านแล้วเห็นแล้ว แต่ว่าทีนั้นแหละเรามาทำเพื่อหา ข้อ ที่จะ คัดค้านหรือว่าหาข้อเสนอแนะหรือว่าหาข้อสรุป ที่ เราจะดำเนินการกันอย่างไร อาตมาภาพเองไม่ใช่ว่าเราทำงานคนเดียว อาตมาภาพทำงานคนเดียวไม่ได้ เราต้องมีทีมงานเราต้องมีคณะเราต้องมี ชาวไทยพุทธอยู่ร่วมอยู่ด้วย ฉะนั้นถ้าว่าปล่อยให้เหมือนญาติโยมเดินคนเดียวเนี่ย ก็ไม่ได้เราต้องเดินไปไปเป็นกลุ่มเดินไปเป็นก้อนเดินไปเป็นคณะเดินไปเป็นทีมงานมันถึงจะ สำเร็จรุ่ร่วง เช่นเดียวกันอาตมาก็เดินไม่สามารถที่จะเดินคนเดียวได้ในงานลักษณะนี้ ต้องอาศัยพวกเราทุกคนต้องอาศัยพี่น้องไทยพุทธเราทุกคน ต้องอาศัยมาร่วมแรงร่วมใจร่วมกายเสียสละเวลาร่วมความคิดแสดงความคิด ร่วมวิเคราะห์ร่วมเสนอแนะร่วมทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องร่วมแล้วก็สู้ไปด้วยกัน เมื่อ เราสู่ เข้ากระบวนการของชั้นศาล โดยที่แรกเนี่ยเป็นการส่งฟ้องศาลที่ศาลปกครองของสงขลา ทีนี้โอนย้ายอำนาจมาศาลปกครองยะลา ก็เลยมันทำให้ ดู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในข้อสามวรรควรรคสุดท้าย ที่ว่าการดำเนินกิจการใดๆนอกจากโรงเรียนสอนศาสสอนศาสนาหรือว่าสถานศึกษาเอกชนแล้ว นอกจากนั้นในพื้นที่ ที่ส่วนราชการหรือว่าโรงเรียนยืมธรณีสงฆ์ใช้ธรณีสงฆ์เป็น ด้วยของการ แต่งกายเรื่องโรงเรียนทางวัดกับทางโรงเรียนก็ได้ออกข้อกำหนดเราต้องว่ากล่าวตักเตือนเป็นจำนวนสามารถที่จะแต่งตัวมาแบบไหนตามลักษณะถูกต้องตามหลักธรรมตามหลักทางศาสนาของเขาได้ ก็เลยมีข่าวเป็นประเด็นออกมาว่าที่มีการ ที่เกิดขึ้นมาออกมา
ขอกราบ ท่านพระครู เจริญพร ทุกท่าน ในส่วนของ
ปัตตานีท่านใดจะมีคำถามกับท่านเจ้าวาดก่อนไหมครับ นะครับใครมีประเด็นสงสัย
กระผมทนายสมนึกรักพันธ์นะครับ เป็นทนายความอยู่ที่จังหวัดยะลา กระผม เมื่อวานเราก็ได้ประชุมกัน ที่จังหวัดยะลา เกี่ยวกับเรื่อง เราถูกรังแกเยอะนะครับเพราะวัดเนี่ยเป็นของวัด
อนุบาลปัตตานี สิบสองท่านไหม
น่าจะน่าจะ
การเรียนมา สามสิบแปดปีนะครับ เห็นด้วยกับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากให้เทสโรงเรียน
จริง นะครับในฐานะที่ผอ.ก็เปรียบเสมือนเป็นเป็นคนกลางผมอยาก
โรงเรียนอนุบาลดีมากแต่ต้องกระซิบเจ้าบ้านก่อน
ได้ติดตามรองไปประมาณแล้วครับมีอำนาจที่จะมาอนุญาตเรานะครับให้ขอเชิญครับทางทาง
มุสลิมไอ้นี่นายูไอ้นี่ซีเจ คือแตกแยกตามความคิดแตกแยกตามเอกลักษณ์ทันทีเลย แต่ถ้าเรารู้กลุ่มกลืนให้รู้แต่เพียงว่านี่คือศาสนาคุณ เราไม่เราคนคนจะไม่ไปบุกรานอยู่แล้วนี่จึงบอกว่าเรามีกฎกติกา เขายังเรียกร้องเรารุกรานขนาดนี้ ผมบอกว่าผมอยู่ในลาวไปมัสยิดมันครับผมไม่ได้ข้าวนะครับก็ไม่ไปกับคนอิสลามและไม่ผูกหัวกับไปนะ ถึงเขาก็ไม่ได้มีกฎกติกาอะไรแต่เขาไม่ได้เราไม่ได้ข้าวแต่เราก็เคารพสถานที่ของเขาเราถือว่าเป็นสิทธิ์และเป็นสิทธิ์ที่สถานที่ของเขาที่ต้องเคารพกติกาของเขา ซึ่งอันนี้เป็นที่วัดเป็นทอที่ธรณีสงฆ์มีกฎกติกามีระเบียบเรียบร้อยถ้าคุณไม่เคารพคุณออกไปเลยครับไม่มีใครมาและใครยินดีด้วยก็แนะนำแหล่งกระ
โลกที่สีมาลายู พูดมาลายู มันเหมือนกับว่าเราต้องมาแล้วให้เด็กฟังแบบไหนอะค่ะและเป็นอะไรแบบนี้มาตลอดไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นในกลุ่มโดยทั่วไปนะคะมันมีกิจกรรมการโลกต่อสู้กับการบิดเบือนประวัติศาสตร์นะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านได้ยึดถือมั่นดีของหนังฟังอย่างนะของหนังเทมานี ท่านก็ว่าให้เราสู้กันด้วยความจริงที่จริงกว่า นะคะความจริงได้ดีกว่าให้จะ รังเกียจการบิดเบือน